harunire เทเรส วันนี้นะครับสถานที่ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในนากะ Karuizawa นะครับ ห่างจากใจกลางเมืองออกไปทางทิศตะวันตกประมาณสักสี่กิโลเมตรได้นะครับ ก็เป็นจุดที่น่าเดินเล่นน่าจะไปหากาแฟดื่ม เพราะว่าจะมีร้านขายอาหารมีอยู่บ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักนะครับ ก็จะเป็นทางเดินนะครับ มีลำธาร มีถนนให้เราเดินเล่นนะครับ แล้วก็มีต้นไม้เขียวขจี โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อน เย็นสบายนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ก็ท่านใดที่ไปเที่ยวที่ Karuizawa อันนี้แนะนำนะครับ น้ำใสไหลเย็นแลเห็นตัวปลา บรรยากาศเย็น มีความสงบ แล้วก็ พอเราเดินเล่นไปสุดทางแล้วก็เดินกลับมาตรงจุดที่เราลงรถหรืออาจจะเป็นจุด center นะครับ ก็จะเป็น จุดพักนะครับ มีห้องน้ำบริการ มีคาเฟ่ให้เราได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ
ถ้ามองเนี่ยถ้ามองจากนี้ก็อยู่ตรงนี้
ครับสัดส่วนนี้นะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็น จุดที่มีแหล่งช้อปปิ้งซื้อขายของ ต่างๆได้ที่บริเวณนี้ แต่ที่สำคัญที่สุดที่เรียนได้ทราบ ก็จะเป็น terrace ทำด้วยไม้เดินไปตาม เลียบแม่น้ำนะครับ สวยงามดีนะครับ มีบรรยากาศแบบ terrace นี่นะครับ แล้วก็มีร้านคาเฟ่ตั้งอยู่หลายร้าน เหมาะมากครับ เดินมาเหนื่อยๆมานั่งชิลๆสั่งเครื่องดื่มมานั่งพักผ่อนนะครับ ก็ท่านใดนะครับ ไปเที่ยวที่ Karuizawa ก็เลยมาอีกเล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็นอีกจุดท่องเที่ยวหนึ่งนะครับ ที่ไม่พลุกพล่านจนเกินไปนะครับ ก็เปิด สิบโมงนะครับ ถึง สิบแปดนาฬิกา แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็ เปิด เร็วแล้วก็ปิดช้าลงอีกเล็กน้อยนะครับ ก็ตามฤดูกาลครับ ญี่ปุ่นมีสี่ฤดูก็ เป็นบางฤดูนะครับ เปิดปิด